หนึ่งสองสาม
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องอุปกรณ์เคลื่อนที่กันนะครับ ซึ่งเนื้อหาในคลิปนั้นจะเกี่ยวกับการใช้งานสมาร์ทโฟน และก็แท็บเล็ตครับ จะเป็นอย่างไรนั้นขอเชิญทุกท่านรับชมได้เลยครับ อันดับแรกนะครับ เรามาทำความรู้จักเกี่ยวกับอุปกรณ์เคลื่อนที่ว่ามีความหมายอย่างไร อุปกรณ์เคลื่อนที่ คืออุปกรณ์ที่เหมาะสมสำหรับการพกพา และสามารถทำงานได้เหมือนกับคอมพิวเตอร์ จึงมีคุณสมบัติเด่นๆก็คือ มีขนาดเล็ก และน้ำหนักเบา ส่วนตัวเครื่องนั้นใช้พลังงานค่อนข้างน้อย และใช้ทำหน้าที่ได้หลากหลายอย่าง ตามแล้วแต่แอปพลิเคชันที่เราได้ดาวน์โหลดเอาไว้นะครับ อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อแลกเปลี่ยนข้อมูลกับคอมพิวเตอร์ได้ ซึ่งในวันนี้นะครับ เราจะมากล่าวถึงอุปกรณ์เคลื่อนที่ประเภทสมาร์ทโฟน หรือโทรศัพท์เคลื่อนที่ครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือแท็บเล็ต โดย 2 สิ่งนี้มีการตั้งค่าและการใช้งานไม่ต่างกันมากนัก แต่สิ่งที่จะทำให้สมาร์ทโฟนและแท็บเล็ตแตกต่างกันอย่างแรกก็คือ ขนาด โดยสมาร์ทโฟนจะมีขนาด 4 นิ้วขึ้นไปนะครับ แต่ไม่ถึง 7 นิ้ว แต่ถ้าหากมีขนาด 7 นิ้วขึ้นไป เราจะเรียกว่าแท็บเล็ตครับ ส่วนการใช้งานทั้งสองอย่างนั้น แตกต่างกันเพียงเล็กน้อย ตามความเหมาะสมครับ เช่น แท็บเล็ตนั้นจะมีขนาดหน้าจอที่กว้าง เหมาะสำหรับการวาดรูปและงานออกแบบ ส่วนสมาร์ทโฟนก็เหมาะสำหรับติดต่อสื่อสาร และก็โทรมากกว่านะครับ
ระบบปฏิบัติการของอุปกรณ์เคลื่อนที่นั้นมีอยู่หลากหลายประเภท ตามแต่อุปกรณ์ในแต่ละยี่ห้อนะครับ ซึ่งระบบปฏิบัติการแต่ละอันเนี่ยต่างก็มีข้อดีและก็ข้อเสียแตกต่างกันไป เราจะเริ่มมาดูจากระบบแรกนะครับ คือ Bada OS ครับ Bada OS เป็นระบบปฏิบัติการที่จะพัฒนาขึ้นโดยบริษัท Samsung นะครับ เพื่อใช้ในโทรศัพท์ตระกูล Wave แต่ในปัจจุบันระบบนี้ครับได้ถูกยุติการพัฒนาไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เนื่องจากบริษัท Samsung เนี่ยได้หันมาใช้ระบบปฏิบัติการ Android แทนในรุ่นใหม่ๆนะครับ ถัดมาเป็นระบบปฏิบัติการ Symbian OS ซึ่ง Symbian OS เนี่ยถูกพัฒนามาเพื่อใช้กับโทรศัพท์ Nokia โทรศัพท์ Nokia เป็นโทรศัพท์ที่ทุกท่านน่าจะรู้จักกันดีนะครับ แต่ปัจจุบันนี้บริษัท Nokia นั้นได้ถูกเทคโอเวอร์โดยบริษัท Microsoft เป็นที่เรียบร้อยนะครับ Symbian OS ก็เลยได้ยุติการพัฒนาไปเรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ ถัดไปเป็นระบบปฏิบัติการ BlackBerry OS ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่ถูกพัฒนาเพื่อใช้กับโทรศัพท์ BlackBerry ซึ่งโทรศัพท์ BlackBerry นี้เป็นที่นิยมมากนะครับในช่วงปี 2007 ถึง 2008 แต่ภายหลังการมาของสมาร์ทโฟนทำให้โทรศัพท์ BlackBerry นั้นมีความนิยมลดลง และบริษัท BlackBerry ก็ได้ยุติการพัฒนา BlackBerry OS เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับ ถัดไปเป็นระบบ Windows Phone ครับ เป็นระบบ OS ของ Windows Mobile ที่ถูกพัฒนาโดย Microsoft เพื่อใช้ทำงานร่วมกับแอปพลิเคชันของ Microsoft อย่าง Microsoft Office แต่ระบบนี้กลับอยู่ได้ไม่นานครับ เนื่องจากไม่สามารถแข่งกับคู่แข่งอย่าง Android หรือ iOS ได้ ทำให้ระบบปฏิบัติการของ Windows Mobile นั้นได้ถูกยกเลิกและเปลี่ยนไปใช้อย่างอื่นแทนนะครับ ต่อไปเป็นระบบปฏิบัติการที่เป็นที่นิยมอย่างมากนะครับ ปัจจุบันก็ยังใช้งานกันอยู่นั่นคือ Android เป็นระบบปฏิบัติการที่พัฒนาโดย Google โดยระบบนี้นะครับเป็นระบบปฏิบัติการแบบ Open Source ซึ่งหมายความว่าเป็นระบบที่เปิดให้ใช้ฟรีนะครับทำให้ผู้ที่ผลิตสมาร์ทโฟนและก็แท็บเล็ตส่วนใหญ่เนี่ยนิยมนำไปใช้เป็นระบบปฏิบัติการภายในเครื่อง เช่นบริษัท Samsung Oppo หรือ HTC ข้อดีของระบบปฏิบัติการ Android นั้นก็คือเป็นระบบที่เปิดนะครับทำให้มีแอปพลิเคชันให้เลือกใช้มากมาย และยังสามารถเชื่อมต่อกับบริการต่างๆของ Google ได้สะดวก ทั้ง Gmail Google Drive Google Map เป็นต้นนะครับ สุดท้ายนี้เป็นระบบปฏิบัติการที่หลายๆ คนน่าจะรู้จักกันดีนะครับ ซึ่งก็คือระบบปฏิบัติการ iOS ซึ่งระบบ iOS นี้ถูกพัฒนาโดยบริษัท Apple เพื่อใช้สำหรับผลิตภัณฑ์ของตนเองนะครับ คือ iPhone iPad และก็ iPod นะครับ ข้อดีของระบบปฏิบัติการ iOS นั่นก็คือมีความปลอดภัยสูงนะครับ เนื่องจากบริการเสริมต่างๆ และระบบจัดการนั้นอยู่ในเครือ Apple ทั้งสิ้นนะครับ อีกทั้งประสิทธิภาพของระบบนี้ยังรวดเร็ว และก็ตอบสนองได้ไว ขึ้นชื่อว่าเป็นระบบปฏิบัติการอันดับหนึ่งนะครับ ครับ จากที่กล่าวมาเราจะเห็นว่าระบบปฏิบัติการเนี่ยในปัจจุบันจะมีการใช้งานแพร่หลายอยู่ 2 แบบก็คือระบบ Android และ iOS แต่ก็มีหลาย ๆ บริษัทนะครับที่กำลังพัฒนาระบบปฏิบัติการของตนเองอยู่ เช่น โทรศัพท์ยี่ห้อหัวเว่ยนะครับ สมาร์ทโฟนของหัวเว่ยนั้นกำลังจะเปิดตัวระบบปฏิบัติการ Harmony OS ซึ่งเป็นระบบปฏิบัติการที่ถูกพัฒนาของหัวเว่ยพัฒนาของตนเองขึ้นมานะครับ ซึ่งจะเปิดใช้ในช่วงต้นปี 2021 นี้ ซึ่งก็จะทำให้มีการแข่งขัน และการพัฒนาระบบปฏิบัติการแข่งกันมากขึ้นไปอีกนะครับในปัจจุบัน สำหรับเรื่องโปรแกรมประยุกต์สำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่หรือ Mobile Application นะครับ จะเป็นการพัฒนาโปรแกรมสำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่ โดยตัวโปรแกรมนั้นจะมีหลากหลายประเภทตามความต้องการของผู้ใช้ ซึ่งจะมีผู้พัฒนาหลากหลายท่านนะครับ พัฒนาแอปพลิเคชันจำนวนมากหลากหลายรูปแบบ เช่นแอปพลิเคชันแผนที่ เกม หรือแอปพลิเคชันสำหรับการถ่ายรูปหรือแต่งรูป และโปรแกรมแชทต่างๆ อย่างเช่น Messenger หรือ Line ที่หลาย ๆ ท่านเนี่ยเคยใช้งานหรือเคยรู้จักนะครับ โดยการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเหล่านี้นะครับ สามารถดาวน์โหลดผ่านระบบปฏิบัติการทั้ง Android และก็ iOS ได้ โดยสามารถทำได้ดังนี้ครับผม สำหรับการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านระบบปฏิบัติการ Android นะครับ เราจะใช้แอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Play Store นะครับ ให้เราค้นหาแอปพลิเคชัน Play Store แล้วกดเข้าไปนะครับ จะปรากฏหน้าตาแบบนี้นะครับ สำหรับการใช้งาน Play Store เนี่ย อย่างแรกเป็นสิ่งสำคัญมากนะครับ คือการเชื่อมต่อบัญชีอีเมล Google นะครับ หากเราไม่ได้เชื่อมต่อบัญชีอีเมลของ Google เราจะต้องไปเชื่อมต่อก่อนนะครับ ไม่เช่นนั้นเราจะไม่สามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบน Play Store ได้นะครับ จากนั้นเมื่อเราต้องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดแอปพลิเคชันหนึ่งนะครับ ให้เราดูที่แถบค้นหาด้านบนครับ แล้วพิมพ์ชื่อแอปพลิเคชันนั้น เช่น Google Meet นะครับ เราก็พิมพ์ลงไปเลย แล้วกดค้นหาครับ จะปรากฏหน้าต่างแอปพลิเคชัน Google Meet ขึ้นมา หากเราเชื่อมต่ออีเมลบัญชี Google แล้ว เราสามารถกดติดตั้ง แล้วก็รอให้ดาวน์โหลดเสร็จสิ้น จะเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเสร็จสิ้นเรียบร้อยครับ แต่ถ้าหากท่านใดต้องการถอนการติดตั้งแอปพลิเคชัน เราสามารถทำได้หลากหลายวิธีนะครับ อย่างแรกคือการไปคลิกที่ไอคอนของแอปพลิเคชันนั้น กดค้างนะครับ แบบนี้กดค้าง จะขึ้นหน้าต่างขึ้นมา เราจะเห็นคำว่าถอนการติดตั้ง เราสามารถกดถอนการติดตั้งออกไปได้เลยนะครับ อย่างนี้กดถอนการติดตั้งออกไปได้เลย โปรแกรมจะถามเราว่าจะถอนการติดตั้งแอปนี้ไหม ก็ให้เรากดตกลงครับ หรือวิธีที่2 เราสามารถเข้า Play Store แล้วค้นหาแอปพลิเคชันที่เราต้องการถอนการติดตั้งบนเครื่องเรานะครับ เช่น Grab แล้วกดเข้าไปในแอปพลิเคชัน Grab ครับ เราจะเห็นคำสั่งถอนการติดตั้ง ให้เรากดถอนการติดตั้งออกได้เลยครับ และวิธีสุดท้ายครับ วิธีที่ 3 ให้เราหาปุ่มตั้งค่าครับ เห็นไหมครับ ปุ่มตั้งค่าที่เป็นรูปฟันเฟือง เรากดปุ่มตั้งค่าเข้าไป แล้วหาหมวดที่ชื่อว่าแอปครับ หาแถบที่ชื่อว่าแอปครับ แล้วกดเข้าไป ในแอปเนี่ยจะปรากฏแอปพลิเคชันบนเครื่องเราที่มีทั้งหมดนะครับ ให้เราหาแอปพลิเคชันที่เราต้องการถอนการติดตั้ง แล้วกดเข้าไป แล้วกดลบการติดตั้งครับ แล้วกดตกลงจะเป็นการลบการติดตั้งแอปพลิเคชันนั้นๆออกไปนะครับ ครับผมนี่ก็เป็นการจัดการการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันและการถอนการติดตั้งแอปพลิเคชันครับผม การดาวน์โหลดแอปพลิเคชันบนระบบปฏิบัติการ iOS สามารถทำได้ตามขั้นตอนดังต่อไปนี้ครับ อันดับแรกให้ทุกท่านเปิด iPhone หรือ iPad ของท่านขึ้นมานะครับ แล้วค้นหาเครื่องมือที่มีชื่อว่า App Store เครื่องมือนี้นะครับ App Store จากนั้นกดเข้าไปจะเข้าไปหน้าถัดไปนะครับ คือหน้าร้านค้าของ App Store ดังนี้ครับ และเมื่อเราต้องการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันใดนะครับ ให้พิมพ์ค้นหาไปที่แถบค้นหาด้านบนนะครับ ด้านบนสุดแถบนี้นะครับ แล้วกดค้นหา จะเข้ามาหน้าแอปพลิเคชันที่เราค้นหานะครับ จากนั้นหากต้องการดาวน์โหลด ให้กดไปที่ปุ่ม Get สีน้ำเงินนะครับ ปุ่ม Get หรือถ้าหากเป็นภาษาไทยเนี่ยก็จะเป็นคำว่ารับ Get หรือรับนะครับ พอกดเสร็จแล้วเนี่ยจะเข้าไปขั้นตอนต่อไปก็คือการยืนยันตัวตน หากใครตั้งค่าเป็นการสแกนลายนิ้วมือไว้เนี่ย ก็จะต้องสแกนลายนิ้วมือเพื่อยืนยันตัวตนนะครับ ถึงจะโหลดแอปพลิเคชันได้ แต่ถ้าหากไม่ได้ตั้งไว้ ท่านจะต้องกรอกรหัส Apple ID ของท่านลงไปนะครับ เพื่อเป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาไว้ในเครื่อง เท่านี้ก็เป็นการดาวน์โหลดแอปพลิเคชันมาไว้ในเครื่องสำหรับระบบปฏิบัติการ iOS เรียบร้อยแล้วครับสำหรับการตั้งค่าบนอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ เราจะแนะนำการตั้งค่าพื้นฐาน แล้วก็ฟังก์ชันที่จำเป็นบางอย่างนะครับ อย่างแรกเลยคือการใช้งานทางลัด ซึ่งเราสามารถใช้นิ้วมือของท่านนะครับ ปัดบนสมาร์ทโฟนหรือ iPad ของท่านครับ ปัดด้านบนลงมาครับ เราจะเห็นว่ามันมีเครื่องมืออยู่แถบด้านบนใช่ไหมครับ เราสามารถเลื่อนลงไปอีกครับ เพื่อให้เราเห็นเครื่องมือทั้งหมดนะครับ การตั้งค่าตรงนี้นะครับ จะมีการตั้งค่า Wi-Fi การเปิดปิด Wi-Fi สามารถเปิดปิดได้ที่แถบ Wi-Fi ข้างบนนะครับ ซ้ายบนเปิดหรือปิดครับ หรือเราสามารถกดค้าง เพื่อเข้าไปดู Wi-Fi ว่ามีตัวไหนที่กำลังปล่อย Wi-Fi อยู่บ้าง แล้วก็เลือกใช้ได้ครับ ถัดไปเป็นการตั้งค่าเสียงนะครับ เราสามารถปิดเสียง เปลี่ยนเป็นสั่น สามารถทำได้ตรงนี้นะครับ ปิดเสียงหรือเปลี่ยนเป็นสั่น หรือสามารถกดค้าง เพื่อเข้าไปตั้งค่าเสียงก็ได้เช่นกันครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับเสียง การสั่น หรือเสียงเรียกเข้า ได้ที่ตรงนี้เลยนะครับ หรือจะเป็นการเปิดปิดบลูทูธ เครื่องมือที่3ครับ หรือจะเป็นการล็อกหน้าจอ เปลี่ยนหน้าจอเป็นหมุนตามมุมอัตโนมัติ หรือเป็นการล็อกหน้าจอได้ที่นี่นะครับ ต่อไปเป็นโหมดการบิน หลายท่านอาจจะยังไม่เคยใช้นะครับ โหมดการบินเป็นอย่างไร เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับ โหมดการบินสำหรับอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ คือการ ตั้งอุปกรณ์ของท่านให้กลายเป็นโหมดออฟไลน์ครับ หรือก็คือโทรศัพท์หรือ iPhone iPad ของท่านเนี่ยจะไม่สามารถใช้อินเทอร์เน็ต หรือโทรเข้าโทรออกได้เลย เป็นการปิดการสื่อสารทั้งหมดนะครับ โหมดการบินนะครับ ต่อไปก็จะเป็นฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆอย่างเช่น ไฟฉายนะครับ แสงไฟหรือโหมดพลังงาน โหมดพลังงานก็จะเป็นโหมดที่เอาไว้ประหยัดแบตเตอรี่นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นการปล่อย hotspot มือถือ อันนี้จำเป็นนะครับ เราอาจจะใช้งานมันบ่อยๆนะครับ การปล่อย hotspot มือถือ การปล่อย hotspot มือถือเนี่ย จะเป็นการนำอินเทอร์เน็ตของเรา ไม่ใช่อินเทอร์เน็ต Wi-Fi นะครับ แต่เป็นอินเทอร์เน็ตเครือข่ายของท่าน ที่ท่านสมัครไว้เนี่ย แชร์ให้กับเครื่องมืออื่นๆ เช่นโน้ตบุ๊กหรือโทรศัพท์เครื่องอื่น แต่ว่าการเปิด hotspot มือถือเนี่ย เมื่อเรากดไปแล้วเนี่ย เราจะต้องปิด Wi-Fi ครับนะครับ เขาจะแจ้งเตือนนะว่าให้ปิด Wi-Fi เราก็ปิด Wi-Fi จากนั้นเครื่องมือ hotspot มือถือเนี่ยจะ ติดขึ้นมาเป็นสีน้ำเงินนะครับ เราสามารถกดค้าง เพื่อเข้าไปตั้งค่าชื่อของ hotspot ที่เราต้องการแชร์ได้ หรือตั้งรหัสผ่าน เพื่อป้องกันบุคคลเข้ามาใช้โดยไม่ได้อนุญาตนะครับ hotspot มือถือ หรือเราสามารถปิดแล้วก็ไปเปิด Wi-Fi ใช้ดังเดิมได้เหมือนกันนะครับ ครับ นี่ก็เป็นการใช้งาน ฟังก์ชันเล็กๆน้อยๆนะครับ แล้วก็ คำสั่งพื้นฐานนะครับ ต่อไปเป็นการเพิ่มอีเมลลงบนอุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ ในกรณีที่ทุกท่านเนี่ยต้องการใช้อีเมลมากกว่า 1 อีเมลบนโทรศัพท์หรืออุปกรณ์เคลื่อนที่นะครับ บางท่านเนี่ยอาจจะมีอีเมลตนเอง ที่ลงไว้ในโทรศัพท์แล้ว แต่ว่าอยากจะเพิ่มมันอีเมลอื่นที่เป็นอีเมลของบริษัท หรืออีเมลของโรงเรียน ลงไปด้วย เราสามารถเพิ่มบัญชีอีเมลเข้าไปได้นะครับ โดยการเข้าไปที่ การตั้งค่าที่รูปฟันเฟืองนะครับ อย่างนี้ครับ จากนั้น เลื่อนลงมา หาแถบที่ชื่อว่าบัญชีผู้ใช้และการ backup ครับ กดเข้าไปตรงนี้ ให้เรากดเลือกตรงคำว่า Account นะครับ Account จากนั้นจะมีบัญชีต่างๆนะครับ ของโปรแกรมต่างๆเนี่ยให้เราดูเยอะมากมายเลยในเครื่องของเรา หากเราต้องการเพิ่มบัญชีให้กดไปที่เพิ่ม Account กดบวกข้างล่างนะครับ เพิ่ม Account จากนั้นโปรแกรมจะให้เราเลือกนะครับว่าจะเพิ่มบัญชีอะไร ไม่ว่าจะเป็น Samsung Account หรือถ้าใครเป็น โทรศัพท์อย่างอื่นก็จะเป็นบัญชีอย่างอื่นนะครับ จะเป็น Facebook เป็น Line เป็น Messenger หรือว่าเป็น Google ในที่นี้ผมขอเลือกเป็นบัญชี Google นะครับ เรากดเพิ่มบัญชี Google เข้าไป ก็จะรอตรวจสอบข้อมูลแล้วก็จะให้ยืนยันรหัสนะครับ เราจะรอสักแป๊บหนึ่ง จากนั้น ระบบจะให้เราพิมพ์อีเมล แล้วก็รหัสผ่านของอีเมลอันใหม่นะครับ ที่เราจะเพิ่มเข้าไปในระบบ เราก็กดเพิ่มเป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ โทรศัพท์ของเราก็สามารถใช้อีเมลได้มากกว่า 1 อีเมลนะครับ เวลาที่ท่านเนี่ยจะล็อกอินไปทำแบบสอบถามที่จำเป็นจะต้องใช้อีเมลเฉพาะเนี่ยก็สามารถทำได้แล้วครับ
ครับ จากที่กล่าวมาทั้งหมดนั้นเราจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีต่างก็มีหลากหลายรูปแบบ และหลากหลายซึ่งการใช้งาน โดยเทคโนโลยีนั้นได้มีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลา เราซึ่งเป็นผู้ใช้งานเทคโนโลยีจำเป็นที่จะต้องมีการติดตาม และพัฒนาตัวเองอยู่เสมอ เพื่อให้ก้าวทันโลก และเทคโนโลยี สวัสดีครับ